นี่ยายอิน exercise
หายใจออก
ตามทีวี exercise แบบทีวี
เปิดค่ะ หายใจเข้า
หายใจเข้า
หายใจออก
หายใจออกหายใจเข้าหายใจออก
แค่ขอให้สมดุลนะคะ ไม่ต้องยกได้มากอย่างนี้ก็ได้
เห็นไหม
อีกข้างหนึ่งค่ะ
เราไม่ต้องยกแบบเขาก็ได้ยกเท่าที่เราทำได้
หายใจเข้านิ่งไว้ หายใจออกเตรียม
เย็น
โยกเข้า
เย็นค่ะเย็นนี่เหรอ
ออก วาง เปิดค่ะ
ไม่เป็นอย่างมันก็
โยก
กำลังทำแม่ไม่เป็นอย่าง
เข้า
ยืนมันได้
อ๋อ ถ้ายืนข้างเดียวบ่ได้บ่เป็นอย่าง
ออก
แยะเอาแยะเอา
วาง ดีมากค่ะ ลดมือลง
ก่อยๆแยะเอา
หายใจให้สบายนะคะนิ่งไว้
หายใจให้สบาย
มีอีกท่าหนึ่งค่ะ ที่ท้าทายสำหรับกลุ่มคนที่เคยปฏิบัติมาแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ได้นะคะ ไม่เคยทำมาก่อน ค่อยๆฝึกนะคะ ไม่ยากนัก หาเก้าอี้หรืออยู่ข้างฝาผนังก็ได้ค่ะ
ยังมาทายเอาคุณเหรอ
พร้อมค่ะ
ถ่ายคนนี่ไงไม่ถ่ายในทีวี
กางแขนออกไป
จ้ะ
ค่ะ
มาหูจักคนในทีวี
พร้อม หายใจเข้า หายใจออกนิ่งและมั่นคงไว้นะคะ โฟกัสสำคัญที่สุด
บ่ต้องขึ้นขนาดนั้น <laughs> ถ้าขึ้นขนาดนั้นอีแม่เป็นนักยิมนาสติกแล้ว
จะพบว่าเราไม่ได้งอเข่าเลย รับรู้ถึงการตั้งตรงของลำตัว การใช้หัวไหล่ การใช้ขา การใช้แขน ร่างกายสมดุลมากๆค่ะ
นั่น ร่างกายสมดุลมากๆค่ะนะ
หายใจได้ดี ค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
อีกข้างหนึ่งเช่นกันค่ะ กางแขน
กางแขน
มือจับล็อกฝ่าเท้าไว้หรือที่นิ้วโป้งก็ได้ ท่านี้มี option ค่อนข้างเยอะนะคะ เลือกได้ ขอให้อยู่นิ่งและมั่นคงเข้าไว้ รับรู้ถึงการใช้กล้ามเนื้อทุกๆส่วน ฝ่าเท้าที่มั่นคง น่องที่แข็งแรง เข่าที่ตึง เปิดไหล่ทั้งสองออกไป
ยังมาทายเอา ออกแบบเหรอ
หายใจค่ะ หายใจค่ะ
หายใจค่ะนะ หายใจค่ะ
หายใจ
มองไม่เห็น
ผ่อนคลาย ค่อยๆงอเข่า
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ลดฝ่ามือและยืนตัวตั้งตรง
ตั้งตรง
พอกอดอกไว้หลวมๆ พักสักครู่นะคะ
หลวมๆพักสักครู่
ให้ร่างกายเย็น
ให้ร่างกายเย็น
หายใจให้สบายค่ะ
หายใจให้สบายค่ะ
ไม่มีจุดใดที่ตึงมากนักนะคะ รับรู้ถึงการตั้งตัวอยู่ หายใจสบาย ผ่อนมือออกค่ะ กางขาทั้งสองกว้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะยืดสี่ข้างกันนะคะ
กางขา กางขา
เปิดปลายเท้าซ้ายออกไปทางซ้าย
ปลายท้ายซ้าย
กางแขนทั้งสองออกไปด้านข้าง ข้างล่างไม่เคลื่อนนะคะ
แค่นี้ก่อน
หายใจ